สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีตุลทุกท่านนะครับชาวราศีตุลถือได้ว่าเป็นราศีที่เจ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือตราชั่งชาวราศีนี้เป็นคนที่ชอบในศิลปะชอบสิ่งสวยงามและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีดังนั้นผู้คนที่เกิดในราศีตุลจึงมักมีเสน่ห์และชื่นชอบในแฟชั่นพวกเขามักแสวงหาสันติภาพและความสุขทั้งในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลและความสัมพันธ์ทางด้านการงานคนที่เกิดในราศีนี้รักสันติและรักความเป็นธรรมเป็นอย่างมากพวกเขาเกลียดที่จะอยู่กับคนที่ ไม่ก้าวหน้าและเกลียดการอยู่คนเดียวดังนั้นการมีหุ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจหรือด้านความร่วมมือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวราศีตุลพวกเขาไม่อาจอยู่คนเดียวได้ชาวราศีตุลเป็นราศีแห่งธาตุลมซึ่งแสดงออกทางสติปัญญาที่เฉียบคมและมีจิตใจที่หนักแน่นชาวราศีนี้สามารถได้แรงบันดาลใจจากหนังสือดีๆสักเล่มการถกเถียงหรือหาข้อยุติไม่ได้และบุคคลที่น่าสนใจก็สามารถนำมาประยุกต์มาปรับใช้ในชีวิตตนเองได้ สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้อาจารย์มาจับไพ่ ก่อนจะจับไพ่อาจารย์ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับแบ่งสำหรับกลุ่มที่ท่านที่กำลังหลุดพ้นจากความทุกข์จากความทรมานอยู่ณตอนนี้นะครับ หมายความว่าสิ่งที่ดีๆที่ท่านรอคอย สิ่งที่ดีๆที่ท่านได้อ้อนวอนขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอร้องต่อเทพเทวดาประจำตัวของท่านณตอนนี้ท่านกำลังจะได้รับแล้วนะครับ การได้รับของท่านนี้นะครับจะไม่ใช่ว่าได้รับแบบถูกหวยถูกลอตเตอรี่รวยขึ้นมาทันตานะครับแต่จะเป็นการได้รับแบบช่องทางในการที่จะหารายได้ ดังนั้นสิ่งที่ท่านต้องควรทำควรรับมือคือต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับลุกขึ้นมาที่จะมองหาช่องทางในการหาเงินนะครับณตอนนี้ ท่านนั้นต้องเลือกแล้วนะ เลือกว่าจะอยู่อย่างนี้ต่อไปแบบมีความทุกข์อยู่กับความน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมชีวิตถึงเป็นเช่นนี้หรือเลือกที่จะเป็นคนใหม่เลือกที่จะบอกกับตัวเองว่า ต่อไปนี้ฉันจะรับแต่ความสุขฉันจะรับแต่พลังบวก มีลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับที่ ฟังดวงแล้วก็บ่นก็ยังโทษตัวเองโทษดวงว่าดวงหลายๆอาจารย์ก็บอกว่าจะดีขึ้นแต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นแต่พอเขาเหล่านั้นนะครับได้รับคำปรึกษาจากอาจารย์อาจารย์ก็ได้พบว่า เขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเขารอให้มันดีขึ้นดังนั้นแล้วจะรอแบบนี้อีกนานแค่ไหนก็คงไม่มีวันที่จะดีขึ้นหรอกนะครับถ้าท่านไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง และอาจารย์ขอเข้าเรื่องเลยนะครับตามหัวข้อว่า เงินก้อนโตจะหล่นทับท่านในช่วงนี้ถ้าได้แล้วให้แบ่งเงินไปทำบุญบ้างนะครับเงินก้อนโตในที่นี้หมายความว่าท่านอาจจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาได้รับโปรเจกต์แบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นนายหน้านะครับคนที่เป็นนายหน้าขายที่ขายคอนโดขายบ้านอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะปุบปับมีคนมาติดต่อซื้อแล้วได้รับส่วนแบ่งก้อนโตนะครับ หรือสำหรับท่านใดก็ตามที่ทำธุรกิจณตอนนี้อาจจะมีความโชคดีเกิดมีลูกค้ารายใหญ่ติดต่อเข้ามาทำสัญญากันระยะยาวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ย้ำนะครับว่าเป็น คนประเภทที่หลุดพ้นแล้วหมายความว่า เคยทุกข์มาแล้วและปัจจุบันได้พยายามสวดมนต์ทำสมาธิทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้ก็จะค่อยๆไหลเข้ามาหาตัวท่านเองนะครับ และสำหรับการงานที่จะโดดเด่นนะครับในช่วงนี้ก็คืองานทางด้านของออนไลน์นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจสภาวะโควิดไม่สามารถทำให้คนเรานะครับได้ออกไปนอกบ้านดังนั้นจึงเน้นที่จะอยู่บ้านและช็อปออนไลน์ซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นนะครับดังนั้นแล้วสำหรับท่านที่ดวงเปิดแล้วควรศึกษาหาความรู้นะครับหา product หาอะไรสักอย่างขึ้นมา และท่านใดก็ตามนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้ที่เพิ่งสำเร็จสำเร็จมาแล้วนะครับก็อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญบ้างนะเพื่อช่วยเสริมบุญบารมีให้กับตัวท่านเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของความรักนะ นับตั้งแต่ วันที่ท่านได้ฟังคลิปนี้ต่อไป คือเรื่องความรักนี่จะไม่ค่อยอยู่ในหัวเท่าไหร่นัก มุ่งงานมุ่งหาเงินซะมากกว่านะครับ และ ส่วนด้านของสุขภาพก็ยังต้องระวังในโรคของอาการนอนไม่หลับ อาจจะนำมาซึ่งความเจ็บป่วยในโรคต่างๆได้นะครับ เรื่องนี้เป็นปัญหาสำคัญมากๆ อาการนอนไม่หลับต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์จะเตือนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการเงินเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่ใช่ว่าได้เงินมาแล้วก็เกิดความโลภเกิด อาการอยากได้โน่นได้นี่ใช้จ่ายจนเกินตัวนะครับ จนลืมในเวลาที่ตัวเองลำบากไปเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาได้เงินมาให้นึกถึงคุณค่าของเงินเสมอนะครับ ว่าเงินนั้นไม่ได้หาง่ายๆ ดังนั้นควรบริหารจัดการให้ดีนะครับ แบ่งเก็บแบ่งทำบุญนะครับ สุดท้ายอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับ มีโชคมีลาภ มีแสงสว่างเข้ามาในชีวิต ขอให้ชีวิตนับจากนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ